สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องหยกก็จะพาทุกคนนะคะ ไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ ที่ร้านเจนิดนะคะ
บอก
ร้านโปรดของแม่กับน้องหยก
ร้านเจนิดอาหารตามสั่งนะคะ เป็นร้านประจำของแม่น้องหยกกับน้องหยกนะคะ เวลาไม่มีอะไรทานก็จะสั่งเจนิดนะคะ เจนิดจัดให้ค่ะ ส่งทุกเช้ารวดเร็วทันใจนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่น้องหยกก่อนไปร้านเจนิดแม่น้องหยกจะพาดูวิวนะคะ ดูน้องหยกปั่นจักรยาน วันนี้ไม่ได้เอามอไซค์ไปนะคะ ขี่จักรยานไป บรรยากาศ
ร้อนมาก
ร้อนมาก ไปสู้ๆ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศ สวนพี่สาวนะคะ อันนี้คอกวัวพี่สาวค่ะ เนี่ยกำลังกินฟางกินหญ้าอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นสวนแก้วมังกรของพี่สาวนะคะ เขาปลูกไว้กินเอง เขาเลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ เลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงปลา มีบ่อปลาด้วย อันนี้ก็เป็น กระท่อมที่สวนนะคะ บ้านหลังน้อย ริมสวนมีห้องน้ำด้วย นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ รอบๆสวนก็จะมี บ่อปลา แล้วก็เลี้ยงวัวด้วย มีต้นหว้าด้วยนะคะ เนี่ย พอว่างๆน้องหยกก็มาเล่นกับป้าๆนะคะ มาเล่นกับพี่ๆเขาอย่างเนี้ย ตรงนี้มีน้องวัวด้วยมองหน้า เนี่ย ต้นมะแซวด้วยนะคะ ก่อนจะไปหาร้านเจนิดก็เดี๋ยวเข้าแวะชมบ้านพี่สาวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่สาวเย็บผ้านะคะ อยู่บ้านเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะ เข้ามาก็จะเห็นไข่นะคะ ไข่ทั้งหมดมี 1,008 ฟองนะคะ คือหลานสาวไปบนบานศาลกล่าวไว้กับหลวงพ่อโสธรนะคะ บอกว่าถ้าได้เป็นครูสอบบรรจุได้ก็จะเอาไข่ไปถวาย 1,008 ฟองนะคะ ตอนนี้ก็ได้สมใจแล้วนะคะ ก็จะเอาไปถวายเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่สาวเย็บผ้านะคะ สาวนะคะ นี่ก็มาดูพี่สาวนะคะ นี่กำลังเย็บผ้าอยู่นะคะ เย็บไปด้วยกินไปด้วยนะคะ เย็บด้วยหิวด้วยก็ต้องกินไปด้วยนะคะ นี่นะคะเย็บผ้า เดือนหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นนะคะ เก่งมากเลยค่ะ อยู่บ้านนอกเราได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้งลูกทิ้งหลานไปกรุงเทพนะคะ
17,000ค่ะ
17,000นะคะ เก่งไหมคะ เขาจะเย็บกางเกงแบบนี้นะคะ รุ่นเวฟนะคะ ทรงขากระบอกขายาวนะคะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ เห็นไหมเย็บได้ขนาดนี้เลยนะคะนี่ เสร็จแล้วตอนนี้ก็จะไปร้านเจนิดต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปร้านเจนิดต่อนี้ ทิ้งท้ายกับพี่สาวสองคนนะคะกำลังเย็บผ้า เห็นไหมคะ เหยียบดังปืดดังปืดเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านเจนิดแล้วนะคะ ร้านเจนิดอาหารตามสั่งนะคะ ร้านก็อยู่ติดกับถนนบ้านห้วยสะพุมนะคะ บรรยากาศ เชื่อมต่อจากบ้านแม่น้องหยกนะคะ บ้านสะภูมินะคะ ตรงมาเลยตรงจากบ้านแม่น้องหยกมา แล้วก็ มาบ้านเจนิดนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ใครที่ผ่านมาก็เข้ามาอุดหนุนเจนิดได้นะคะ อาหารตามสั่งค่ะ ร้านประจำของแม่น้องหยกนะคะ เดี๋ยวแม่น้องหยกจะไปสั่งอาหารสั่งกับข้าวกับแม่ค้านะคะแม่ค้ากำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ
ยังไม่ขึ้นมาเหรอลูก สวัสดีชาว
สวัสดีค่ะแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะแม่ค้าทำอะไรคะวันนี้มีอะไรกินมั่ง
ี วันนี้โยกก็สั่ง ข้าวหมูชิ้นกับไข่ดาว
อ๋อแม่น้องหยกขอยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นแล้วก็ อะไรส้มตำแล้วกินกับขนมจีนนะคะ
ส้มตำ เฮ้
จ้า แม่ค้าจะทำอะไรคะตอนนี้
ไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวว่าทำไข่ดาว
ดูระเบิดเสร็จ ได้
เดี๋ยวจะมาดูแม่ค้าทำอาหารตามสั่งนะคะ อันนี้คือแม่ค้า เจ้าประจำ <laughs> ของแม่น้องหยกนะคะ
อ่า
มีน้ำ
มีน้ำโค้กหนูใส่แก้วหรือเอาน้ำแข็งใส่แก้วเอา
อ้าวตอนนี้ก็จะผัดกะเพราแล้วนะคะ ดูแม่ค้าเขาผัดใส่อะไรบ้างนะคะ ดูสูตรเจนิดนะคะ ใส่พริกกระเทียมเข้าไปแล้วก็ใส่เนื้อหมูนะคะ ใส่น้ำซุปนะคะ น่าทานมากค่ะ ดูควันสิคะ ดูจากควันนะคะ
อันนี้น้ำซุป น้ำผัดกะเพราพิเศษที่เขาผสมมา <laughs> ไม่ให้ดูนะคะ
<laughs> อันนี้ให้ดูสูตรเฉพาะนะคะ แม่ค้าประจำซอยนะคะ
หยกไม่ใส่ผักเนาะใส่แต่ใบกะเพราพอ เรื่องเยอะ
ใส่อะไร อ้าว ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะแล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
เสร็จ
เสร็จแล้ว
เอาข้าวก่อนใส่หลอด
ระหว่างรอนะคะ อ้าว เทน้ำเย็นๆหวานๆนะคะรอป้านิดนะคะ
อ้างก่อน
กะเพราไข่ดาวได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาตำส้มตำให้แม่น้องหยกนะคะใส่พริกใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ตำ ใส่น้ำตาลปี๊บอีกนิดนึง แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ มองหน้าแม่ค้านิดนึงนะคะ <laughs> ต้องเห็นหน้าแม่ค้าด้วยค่ะมองหน้าว่าเวลาตำเป็นตาแซบเนาะเบื้องหน้าน้ำ
สวย
สวย ใส่มะนาว ใส่อะไรอีก ใส่น้ำปลานะคะใส่น้ำปลา ใส่มะขามเปียก ใส่ อะไร
ผงนัว
ใส่ผงนัวนะคะใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อ๋อ
หอมๆเลยนะคะ นี่ก็ยั่ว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 ให้เข้ากันนะคะ
หอย
ใส่หั่นหอยทีนี้
หอย
หอยใส่หอยด้วย เจนิดจัดให้นะคะวันนี้อาหารตามสั่งนะคะแม่น้องหยกมาบุกรุกสถานที่ ทำมาหากินนะคะ <laughs> ใส่ลงไป อ้าวตำ
โคลกที่โคลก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 
ลงไปนะคะ ชิมรสนะคะว่าแซ่บหรือยัง แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ ใส่มะละกอลงไปนะคะใส่มะละกอ
อยากจะเต็มลา
แกะ นี่แหละ
นัวนัว
ยั่วยั่วยั่วนะคะยั่วยั่ว โอ้ยอะไร ใส่ปูใส่ปูนาด้วย โอ้โห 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 ใส่เยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็ยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันนะคะ เราจะได้ชิมรสแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปเทใส่จานนะคะ
นะโอเค ตักแล้ว
ตักแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะลูกค้าไม่สั่งเผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะ เอาพอดีพอดี เอาพริก4 เม็ดค่ะ
ถ้าเผ็ดว่านี่ได้
เผ็ดก็ได้นะคะ เจนิดปลูกพริกเยอะค่ะ เจนิดมีพริกเยอะ โอ้โหปูเป็นตัวเลยนะคะ น่ากินมากเลย กลืนน้ำลายเลยเนี่ย
ปูก็ใหญ่หอยก็ใหญ่
ปู ก็ใหญ่หอยก็ใหญ่
โอเคจ้าไป
ระหว่างรอยำนะคะ ก็มากินส้มตำก่อนนะคะ ส่วนน้องหยกก็กินผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ อร่อยไหมคะหยก
อร่อย
อร่อย เดี๋ยวรอป้านิดก่อนนะคะ แม่น้องหยกก็กินส้มตำรอดีกว่าค่ะเห็นไหมส้มตำน่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยใส่ปูตัว 2ตัวนะคะ
ก่อนไปผมก็เอา
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
คุณครับ
แล้วก็
แต่มันโอยดอกอย่างนี้มีโอกาส
หอยนาด้วยค่ะหอยเชอรี่
ไปโรงพยาบาลนะไปเขาจะไปรักษา
มีขนมจีนด้วย
อยู่หลายที่
มาได้จ้ะ
แซ่บหลายเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินด้วยกัน
นี้ฟัน น้ำนมนี้
กินส้มตำค่ะทุกคนนะอร่อยมากนะคะเนี่ยเห็นไหม
ต้องทำคุยกัน
ตำปูปลาร้านะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ปู2ตัวนะคะ หอยตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ
เดี๋ยวแล้วปานไปแล้ว ตอนนี้ นู้นนะ
ตัดติ๊กไอ้นู่น
ระหว่างรอป้านิดนะคะป้านิดกำลังทำยำวุ้นเส้นให้นะคะเอ้ยไม่ใช่สิยำทะเลรวมมิตรให้
ก็นี่ไง
กินไปเลย
ไม่ไงว่าโรงเรียนมันมี
ปู
รอ
เอาใส่ทุกอย่างไม่ใส่
อ้าว ใส่อยู่ด้วย
เอา ใส่ทุกอย่างยกเว้นปลาหมึก
เอาใส่เม็ดไปก่อน เอาใส่เม็ดไปก่อนลูกใส่เม็ดไปก่อน ใจเย็นใจเย็นแล้วค่อยแถมทีหลัง ให้ลูกค้าเขาก่อนลูก
อร่อย
เออรสดี
ไม่ชิมข้าวผัด ใครที่ผ่านมาผ่านไปก็
ก่อนใจเย็นมานี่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 
เข้ามาอุดหนุนเจนิดได้นะคะ ร้านเจนิดอยู่ที่บ้านห้วยสับภูมินะคะ
เพราะไว้
อยู่ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
แม่ค้าได้ตารุมเปิดเลยเด้อโมงครึ่ง
<laughs>
โทรมาก่อนล่วงหน้าเลย โทรมาก่อนล่วงหน้าเลย
เต็ม
ถ้าจะมายังไงก็โทรมาสั่งก่อนได้นะคะ
เต็มไม่ได้รอ
โทรมาสั่งก่อนล่วงหน้านะคะ
กินก่อนกินก่อนแค่
ต้องโทรมาถามแม่ค้าก่อนว่าเปิดไหมเนี่ย
คุณหมอบอกว่างดน้ำมันนี้
<laughs> แม่น้องหยกสั่งตลอดนะคะ เป็น
กินได้
ร้านประจำนะคะ
กินได้ไม่เป็นไร
นอกเสียจากวันไหนที่แม่ค้าไม่เปิด
โอ้อยู่กับ
แม่น้องหยกก็อดนะคะ
อยาก
หมอ
ไม่
กินอันเนี้ย
ไว้
ได้กิน
ชอบกินอันนี้
แข็งนะลูก
กินเจียวก็กินได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันมีเนื้ออยู่ในเนี้ย
กินให้หมดช่วยกันกินสองคน
ชอบ
ให้เบอร์โทรเขาไปด้วยวะ
เอาเอตั้ง
0821544155อะไรครับ
พ่อค้าให้เบอร์โทรแล้ว
แกะกระปูให้หน่อย
โอ้ยมันแข็งลูก กินไม่ได้แข็ง
หืม
นี่กินส้มตำ
จะหาอะไรตั้ง
อร่อยมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาชิมนะคะ อร่อยมากร้านนี้ ปูใหญ่ๆเลยจ้า หอยใหญ่ๆ
โอ้นี่หมดเลย
ไปขโมยของสกายได้ไง หมดอย่างเนี้ย โอ้ยังอยู่เนี่ย เอามาจากไหน เอา
น่าจะมีเพื่อนกินเยอะๆเนาะ เพื่อนกินเยอะๆอร่อยกว่านี้
เนี่ยน้องเอามาฉีดมดละมั่งลืม
นี่ตรงนี้มันอร่อยหนูชอบกิน
ก็กินอ่ะ
เอาไปบ้านเรา
แม่น้องหยกไม่ได้ถ่ายคลิปตั้ง 2วันนะคะ
เอาน่ากินสกายกินด้วยสกายกินด้วยสกายกินด้วย
คิดถึงเพื่อนๆทุกคน ก็เลยบอกน้องหยกว่าเดี๋ยววันนี้ออกไปถ่ายข้างนอกเนาะกินข้าวข้างนอก
กินด้วยกัน
เดี๋ยวร้านป้านิด ไปร้านป้านิดดีกว่า เพราะวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็น้องหยกก็จะได้มาถ่ายด้วยนะคะ
ในขวดนะฝาขวด กินด้วยกินกับสกายด้วย
มาดูป้านิดทำยำทะเลรวมมิตรนะคะ
เสียงมันจะแทรกเสียงมันจะแทรก
อ๋อพิเศษเลยด้วย
วันนี้กำลังจะเริ่มทำเริ่มปรุงเลยนะคะ ใส่อะไรบ้าง ใส่พริก ใส่
เสร็จแล้ว
เครื่องปรุง ใส่หมูยอ ใส่กุ้งนะคะ ใส่หมูสับ ใส่อะไรบ้าง แล้วก็ใส่ผักนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ
ไม่ต้องเอาหมึก
พร้อมเสิร์ฟค่ะ อ้าว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักเลยค่ะ แซ่บๆหลายๆ
คุณครูโอนให้แปะแปะแปะก็เลยไม่ทำเลย แต่ว่า
แซ่บ
ยังทำไม่เสร็จ โอ้ยจำได้ไหม
มันต้องรสจัดๆมันถึงถ่ายได้สวยนะ
ต้องรสจัดๆสีสันจัดจ้านนะคะ ดูไปก็จะน่ากินนะคะ
อันนี้ เจ้านี้เขาไม่กินเผ็ดไงมันลำบากหน่อย
เจ้านี้ไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ว่าแม่ค้ากินเผ็ดนะคะแม่ค้าแซ่บนะคะ
ถ้าใครอยากเผ็ดต้องบอกว่ารสชาติไหมคะ
วันนี้น้องหยกกินด้วยนะคะก็เลยไม่ค่อยเน้นเผ็ดเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวน้องหยกจะกินด้วยไม่ได้นะคะ แซ่บๆจ้าไปทานยำกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะยำรวมมิตรของเราเดี๋ยวจะมากินกันนะคะว่าเป็นยังไง มากินยำกันนะคะทุกคนยำเจนิดนะคะ
แถวนี้เขารู้กันหมด
แถวนี้รู้หมด
แม่กินน้ำนะเพราะว่าได้ยิน
เจนิด กินอะไรหอยแมงภู่นะคะ
ไม่พูดแล้วก็สบาย
หอยแมงภู่
ก็เอาที
หยกกิน
ยายทานนี้ไปทายคุณแอร์กบาลเออ
ไม่กินเหรอ
ยายทายจะ
หยกไม่กิน
พูดเยอะมันบ้านเอง นี่เอ็มมาใหม่คือภาษา
ยา
หยกเขาไม่กินนะคะไม่กินยำกินข้าวข้าวกะเพรา
เล่น
ยา
อุ้ยเวลายาคุยอย่าเพิ่งคุย
อร่อยมากค่ะเข้มข้น
อ่ะคุยมาให้จบอ่ะ
คุณหมอบอกนะว่าให้เราไปที่โรงพยาบาล
วันไหน
อืม
เอาอีกได้ไหม
แต่ที่ไม่ชัวร์
กุ้งปลาหมึกนะคะ แซ่บๆจ้า
เนี่ยยาดูนะไอ้นี่มันโดนนะเนาะอันนี้นี่ อันนี้เพื่อนเนาะ นี่อันนายก
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย กินกุ้ง
ยาอีกแล้ว
อืม
ก็ใส่ปลาหมึกด้วยเหรอ ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ต้องใส่มัน
ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องหยกกินแซ่บด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอให้เข้ามา
กดกระดิ่งด้วย
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่น้องหยกด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ ๆนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าใครเข้ามาคอมเมนต์บ้างแม่น้องหยกจะได้รู้นะคะ ว่าใครเข้ามาบ้างแม่น้องหยกจะได้กลับไปติดตามเพื่อนๆเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ยำ60